นำเสนอเรื่องใครไม่ได้ประโยชน์จากอาเซียน เนื้อหาการนำเสนอเนื้อหา 1 สรุปเนื้อหา 2 ประโยชน์จากการรับชม 3 คาดการณ์โดย
สรุปเนื้อหา การเปิดเสรีทางการค้าและแรงงาน มีการลดอุปสรรคทางการค้า ทางภาษีและมาตรฐานต่างๆ ภายในอาเซียน ส่งผลให้สินค้าต่างชาติเข้าได้ง่ายขึ้น ทำให้ผู้ผลิตประเทศที่ยังไม่พร้อมแข่งขัน อาจเสียตลาด หรือถูกเบียดจากสินค้านำเข้า คุณภาพสูงหรือต้นทุนต่ำจากประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีดีกว่าค่ะ มาตรฐานการศึกษาและทักษะ บางภาคส่วน เช่น แรงงานที่มีทักษะต่ำ โรงเรียนหรือมหาลัยที่ขาดทรัพยากร ยังไม่สามารถตามมาตรฐานที่อาเซียนตั้งไว้ได้ ทำให้แรงงานของบางกลุ่มถูกกีดกันจากโอกาสเคลื่อนย้ายงาน ไม่สามารถแข่งขันในตลาดแรงงานร่วมได้ดี ความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศสมาชิก ประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแรง โครงสร้างพื้นฐานดี เช่น สิงคโปร์ มาเลเซีย หรือไทย ในบางภาค อาจได้ประโยชน์มากกว่า ประเทศที่ยังขาดทรัพยากรหรืออยู่ในระดับพัฒนาน้อย เช่น ลาว กัมพูชา พม่า ผลกระทบของเกษตรกรและชุมชนท้องถิ่น อะไรที่เป็นเสรีทางการค้า เกษตรกรที่มีต้นทุนหรือใช้เทคโนโลยีต่ำ อาจไม่สามารถแข่งขันกับสินค้านำเข้าที่ราคาถูกกว่าได้ อาจส่งผลให้รายได้ลดลง ชุมชนท้องถิ่นที่พึ่งเกษตรกรรมหนักอาจเสี่ยง
ผลกระทบด้านสิทธิแรงงาน สวัสดิการ ในการเคลื่อนย้ายแรงงานทั้งภายในอาเซียนและต่างชาติ อาจมีแรงงานที่ไม่ได้รับการคุ้มครองเพียงพอ มีการเอาเปรียบหรือแรงงานที่ไม่ได้รับสิทธิเท่าเทียม ประเด็นวัฒนธรรม ภาษา การรวมตัวอาจทำให้วัฒนธรรมเล็ก ๆ ภาษาท้องถิ่นถูกกลืน หรือจำเป็นต้องปรับตามมาตรฐานสื่อการศึกษา เพื่อให้เข้ากับอาเซียน ซึ่งอาจทำให้บางกลุ่มรู้สึกเสียเปรียบ ประเทศที่ตั้งอยู่ในเขตชายแดนห่างไกล โอกาสเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนน ระบบขนส่ง เทคโนโลยีสารสนเทศ อาจช้ากว่าในเขตเมืองหลัก ทำให้ไม่ได้ประโยชน์เต็มที่จากการเชื่อมโยงของอาเซียน บทบาทของรัฐบาล ภาคเอกชน หากรัฐบาลหรือท้องถิ่นไม่มีนโยบายสนับสนุนการเตรียมตัวทั้งด้านกฎหมาย มาตรฐาน ทักษะ ทรัพยากร 1 ทำให้บางส่วนของประชากรหลุดจากขบวน
10 ประโยชน์จากการรับชม 1. เพิ่มการรับรู้ปัญหา 2. ผลกระทบเชิงลบ 3. กระตุ้นให้คิดเชิงวิพากษ์ ไม่ยอมรับเฉพาะแง่ดีของอาเซียน แต่ตั้งคำถามข้อจำกัดความไม่เสมอภาค 4. สนับสนุนการเตรียมพร้อม คนในประเทศสมาชิก ภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน ได้เห็นจุดที่ต้องเตรียมตัว เช่น ด้านทักษะ การศึกษา และโครงสร้างพื้นฐาน 5. สร้างจิตสำนึกด้านความเป็นธรรม ให้เข้าใจว่า มีคนที่หลุดจากการพัฒนาด้วยเหตุผลต่างๆ เช่น ทรัพยากรจำกัด ความเหลื่อมล้ำ 6. ส่งเสริมการร่วมมือภายในอาเซียนเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในประเทศที่มีประสบการณ์และเรียนรู้วิธีการแก้ไข 7. สร้างแรงจูงใจแก่ประชาชน ให้ประชาชนรู้ว่าเขามีส่วนได้ส่วนเสียและสามารถมีบทบาทเรียกร้องและปรับตัวได้ 8. เป็นแหล่งข้อมูลการศึกษาใช้ในโรงเรียน มหาวิทยาลัย เพื่อศึกษาอาเซียนทั้งในแง่โอกาสและความท้าทาย 9. เตือนให้ไม่ประมาทว่าแม้มีโอกาสมากมาย แต่ถ้าไม่เตรียมตัวมุ่งเน้นที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อาจจะพลาดผลประโยชน์ได้ 10. ช่วยให้มุมมองระหว่างประเทศสมดุลขึ้น ไม่มุ่งแต่คำพูดเชิงบวก แต่มีการมองถึงข้อเสียผลกระทบที่อาจซ่อนอยู่ ซึ่งทำให้การรับรู้โดยรวมมีความเป็นธรรมและรอบด้าน คาดการณ์ในอนาคต ถ้าในค.ศ. 2035 และพ.ศ. 2578 1. ด้านเศรษฐกิจ สิ่งที่คาดว่าจะเปลี่ยนแปลง ตลาดอาเซียนจะลึกขึ้น มีการเคลื่อนย้ายสินค้า การบริการ ทุน และแรงงานทักษะสูงมากขึ้น ผลต่อประเทศสมาชิกอาเซียน ประเทศที่เตรียมตัวไว้ดีจะได้รับการลงทุนมากขึ้น รายได้เติบโตเร็วกว่า ชาติที่ไม่ได้เตรียมพร้อมอาจจะถูกทิ้งห่าง 2. การศึกษาและทักษะ สิ่งที่คาดว่าจะเปลี่ยนแปลง ระบบการศึกษาของบางประเทศยกระดับขึ้น เน้นทักษะที่การตลาดอาเซียนโลกต้องการ เช่น ภาษา ดิจิทัล และนวัตกรรม ผลต่อประเทศสมาชิกอาเซียน ประเทศที่ลงทุนหนักในมนุษย์จะก้าวหน้า ส่วนอื่นอาจจะล้าหลัง 3. สิ่งแวดล้อม ทรัพยากร สิ่งที่คาดว่าจะเปลี่ยนแปลง ความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อม ปัญหาข้ามพรมแดน เช่น มลพิษ น้ำเสีย ป่าไม้ และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติจะได้รับการพูดถึงและจัดการร่วมมากยิ่งขึ้น ผลต่อประเทศสมาชิกอาเซียน ถ้าประสบความสำเร็จจะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อชาติ เช่น หมอกควัน 4. บทบาทของอาเซียนในเวทีโลก สิ่งที่คาดว่าจะเปลี่ยนแปลง อาเซียนอาจจะกลายเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงมากขึ้นในการค้าโลก การเมืองระหว่างประเทศและการเจรจา ผลต่อประเทศสมาชิกอาเซียน ประเทศสมาชิกอาเซียนจะได้รับประโยชน์จากการมีอำนาจต่อรองร่วมการร่วมในองค์กรระหว่างประเทศ 5. การเมืองและนโยบาย สิ่งที่คาดว่าจะเปลี่ยนแปลง ความร่วมมือในอาเซียนในเรื่องนโยบายมาตรฐาน เช่น สิทธิมนุษยชน งานสิ่งแวดล้อม อาจจะเข้มแข็งขึ้นหรือกลับมาชะลอลง ผลต่อประเทศสมาชิกอาเซียน ถ้าเข้มแข็งจะช่วยเสริมความมั่นใจระหว่างประเทศสมาชิกต่อประชาชน แต่ถ้าล้มเหลวอาจจะมีแรงต้าน